สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เคยตรัสว่า ฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง และการเสด็จทอดพระเนตรบริเวณดอยช้างมูก ซึ่งเป็นดอยที่สูงที่สุดของเทือกเขานางนอน ทรงมีพระราชดำริว่า น่าจะได้รับการฟื้นฟูให้กลับคืนสภาพป่าธรรมชาติโดยเร็ว จึงได้มีการสนองพระราชดำริ โดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ประสานกับหลายหน่วยงาน สร้างสวนรุกขชาติบนดอยช้างมูก มีการขุดล้อมเคลื่อนย้ายต้นไม้ขนาดใหญ่จากสองข้างทางถนนพหลโยธิน ซึ่งมีการขยายผิวการจราจร ขึ้นไปปลูกในสวนนี้ อันเป็นการชุบชีวิตต้นไม้ ถวายสมเด็จย่า เนรมิตป่าดอยตุง การคืนป่าให้กับดอยตุงของพระองค์ เป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของการระดมกำลังปลูกป่าทั่วประเทศไทย การที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเพียรพยายาม นำธรรมชาติกลับคืนสู่แผ่นดิน และทรงช่วยยกฐานะสภาพความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ โดยโครงการของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และโครงการของมูลนิธิอื่นๆนั้น เปรียบได้ดังดวงประทีปที่โชติช่วงให้ทั้งความอบอุ่นและสว่างไสวแก่อาณาประชาราษฎร
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาถวายราชสักการะ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่เปรียบประมาณไม่ได้ นอกจากพานพุ่ม มวลบุปผาสุมาลัย อันเป็นเครื่องสักการะตามประเพณีแล้ว